พยายามใส่บริการอะค่ะที่ดีให้กับเขาไปหรือ My Service ยิ้มแย้มแจ่มใสให้เขารู้สึกดีขึ้นมีความสุขขึ้นเราก็อยากจะทำให้คุณลูกค้าค่ะได้มีความสุขก่อนออกจากโลตัสไปนี่แหละค่ะคือความท้าทายโลตัสสาขาบางกะดีสวัสดีค่ะ หน้าที่ตำแหน่งของ Supervisor Customer นะคะก็จะอยู่จุดบริการคอย support น้องๆแล้วก็คอยรับบริการจากคุณลูกค้าส่วนของแคชเชียร์ต้องทำอยู่แล้วค่ะคือการลงเครื่องแคชเชียร์นะคะคิดเงินให้ลูกค้าเพราะว่าบางทีลูกค้ามาเยอะน้องแคชเชียร์เราอาจจะไม่พอเราก็ต้องมาลงเครื่องคอย support น้องแคชเชียร์อีกทีหนึ่งค่ะ โอ้ถ้าถามว่าประกาศกี่รอบคือแต่ละวันนี่คือนับไม่ถ้วนเลยค่ะเพราะว่าเราจะมีการประกาศโปรโมชั่นตลอดเรื่อยๆทุกสิบห้านาทีทุกๆครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็ก่อนการเตรียมตัวประกาศก็อาจจะมีเช็คสคริปต์นิดนึงว่าโปรโมชั่นที่ประกาศหมดอายุหรือยังสินค้าราคาตรงกับหน้าบ้านไหมค่ะ โลตัสสาขาบางกะดีสวัสดีค่ะ My Lotus Fest เจ็ดวันเท่านั้นกับสินค้าราคาสุดพิเศษตั้งแต่เข้างานมาเลยนะคะอันดับแรกเลยค่ะเข้าจุดบริการก่อนเลยอาจจะเคลียร์เอกสารค่ะเช็คอีเมลข่าวสารต่างๆว่ามีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมไหมแล้วก็แจ้งน้องๆแล้วก็คอยอยู่จุดบริการค่ะแล้วก็คิดเงินเครื่องแคชเชียร์ค่ะถ้าถามว่าความสนุกและความท้าทายคือแต่ละวันได้เจอลูกค้าค่ะแคชเชียร์และจุดบริการจะเป็นจุดสุดท้ายที่เจอกับคุณลูกค้าเราก็อยากจะทำให้คุณลูกค้าค่ะได้มีความสุขก่อนออกจากโลตัสไปนี่แหละค่ะคือความท้าทายทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าวุ้นเป็นดาว TikTok เนาะเออเขาก็จะมาติดตามติดตามวุ้นแล้วก็มาที่สาขามาพบเจอมาทักทายบางคนเอาขนมมาให้ซื้อของมาฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามใส่บริการอะค่ะที่ดีให้กับเขาไปหรือ My Service ยิ้มแย้มแจ่มใสให้เขารู้สึกดีขึ้นมีความสุขขึ้นและพอเขาออกไปเขาก็จะได้รับการบริการที่มีความสุขกลับไปค่ะบางคนเขาได้รับการบริการดีๆจากเราไปเขาก็จะกลับมาใช้ซ้ำแล้วก็จะมี feedback กลับมาว่าแบบน้องคนนี้บริการดีเป็นความสุขความภูมิใจกับเราแล้วค่ะที่ได้รับคำชื่นชมอยากจะฝากถึงคุณลูกค้าที่มาใช้บริการโลตัสนะคะว่าไม่ว่าจะนึกถึงอะไรขาดเหลืออะไรให้นึกถึงโลตัสเลยค่ะเพราะว่าโลตัสครบจบที่เดียวที่โลตัสแน่นอนค่ะแล้วก็ลูกค้าจะได้บริการนะคะสินค้าที่มีคุณภาพสะอาดปลอดภัยทุกวันกลับไปแน่นอนเพราะว่าเรามีพนักงานนะคะที่ผ่านการอบรมค่ะมาอย่างเชี่ยวชาญนะคะทุกๆด้านแล้วก็พร้อมที่จะบริการคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ